ทำทองเองนี่มันง่ายแบบนี้นี่เอง
พี่ เออ ทอ ทอ
ทองใช่ไหม
ครับเออทอ ทอ ทอดครับ
เออเออ อันนี้สี่บาทแสนหก
คุณตำรวจคะ จับไอ้ดำนี่ไปเลยค่ะมันขายทองปลอม
เอ้ยคุณตำรวจครับจับผมทำไมผมไม่ได้ขายทองปลอมนะครับ นี่น้อง อย่ามาใส่ร้ายพี่นะ
ใช่น้อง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 มีมีหลักหลัก
หลักฐานใช่ไหม
อ่ะ
นี่ไง ลอกขนาดเนี้ยยังจะแถอะไรอีกไหม
โอ้ยยิ้ม นี่ แกไปรวยมาจากไหนเนี่ยใส่ทองเส้นเบลอเลย ถูกหวย หรือว่าไม่เสียเลี้ยงอะ
ไม่บอกหรอก
ยิ้มบอกฉันหน่อยสิฉันก็อยากมีเหมือนกันน่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอลองใส่หน่อยนะ
เฮ้ยอย่านะแพทอย่านะ
เฮ้ย ทองลอก ทุกคน ยิ้มเขาใส่ทองปลอมเหรอเนี่ย
ว้ายไอ้ยิ้มใส่ทองปลอม
โอ้ยิ้ม แกไม่มีก็ไม่เห็นต้องใส่เลย ใส่ทองปลอมเนี่ยน่าอายกว่าตั้งเยอะ <laughs> โอ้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 ฉันคืนนะคืน
คุณแม่ทองปลอม ทองหลุดติดคอแล้วมั้งน่ะ
ไอ้ดำนั่นมันกล้าหลอกขายทองปลอมให้ฉันงั้นเหรอ เพราะแก ทำให้ฉันต้องโดนเพื่อนร่วมงานเย้ย คุณตำรวจพาตัวมันไปเลยค่ะก่อนที่คนอื่นจะหลงกลมันอีก
ครับครับคุณตำรวจครับผมขอร้องแล้วครับอย่าจับผมเลยนะครับ ถ้าผมถูกจับ แล้วลูกผมจะอยู่ยังไงล่ะครับ คือ คือผมเพิ่งโดนเมียทิ้ง แล้วเขาก็หลอกเอาเงินผมไปจนหมดตัวเลย แล้วก็หนีไปกับผู้ชายคนใหม่ ผมไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมาเลี้ยงลูกนะครับ ดูสิครับ ลูกผมยังเด็กอยู่เลยดูสิ ถ้าผมไม่ใช้วิธีนี้ ผมไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมาเลี้ยงลูกนะครับ ผมขอโทษนะครับคุณพี่ แล้วผมสัญญานะครับว่าผมจะไม่ทำอีกนะครับ เห็นแก่หน้าลูกผมเถอะนะ นะครับพี่นะครับ
ก็ได้ คุณตำรวจคะ ฉันไม่เอาเรื่องเขาแล้วก็ได้ค่ะ
เนี่ย ต่อให้ลำบากแค่ไหน ก็ไม่ควรไปโกงใคร มันผิดกฎหมายเข้าใจไหม
ครับ
แล้ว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 ต่อต่อต่อ อย่าทำอีกนะ
ครับผม ขอบคุณนะครับที่ไม่เอาเรื่องผม
คืนเงินมา
พี่ครับ ให้เวลาผมอีกสักสองสามวันได้ไหมครับ แล้วผมจะรีบคืนให้นะครับนะครับ อ๋อ เอ่อ นี่ครับเบอร์ผม
และอย่าคิดหนีล่ะ อีกสามวันฉันจะโทรหา
ครับ อีโง่เว้ย โดนหลอกซ้ำสองยังไม่รู้ตัวอีกเหรอวะ
เอ้า ทำไมติดต่อไม่ได้อะ โดนหลอกครั้งที่สองอีกเหรอวะ โอ๊ยทำไมโง่อย่างนี้เนี่ย ยังไม่เลิกขายอีก
โห นี่เส้นใหญ่กว่านางยิ้มอีกอะ
เอ๊ะ นั่นมันนางแพมนี่ สมน้ำหน้า ปล่อยให้มันโดนหลอกซะบ้าง เยอะฉันดีนะ
พี่ นี่กี่บาทคะ
เอ่อเส้นนี้สี่บาทครับอยู่ที่
เดี๋ยว แพม ฉันมีเรื่องคุยด้วย
โอ้ยแกจะมาคุยอะไรตอนนี้ฉันซื้อทองอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือไง เออแล้วฉันจะบอกให้นะ เวลาซื้อทองเนี่ยเลือกร้านให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่ซื้อร้านห้าบาทสิบบาท
มา
อุ๊ยอะไรของแกอีกแล้ว
เกือบซวยแล้วกู
ยิ้ม
โอ๊ย ก็ร้านขายทองเมื่อกี้มันขายทองปลอม
แล้วแกรู้ได้ไง นี่อย่าบอกนะ ว่าทองปลอมที่แกซื้อ แกซื้อมาจากร้านไอ้ตะลุงนั่นน่ะ
ใช่
โอ้ยไอ้เตี้ย ยังดีนะที่ฉันยังไม่ทันซื้อทองร้านมัน
เอ้ยเดี๋ยว คนแบบเนี้ย แกไม่อยากแก้เผ็ดมันหน่อยเหรอ
ยังไง
ทองครับพี่ทองทอง อืมนี่ อายะ
พี่ ฉันเอาหมดนี่เลย เท่าไหร่
ว่าไงนะ ฉันไม่ได้หูฝาดใช่ไหม
เนี่ย จะขายไหมเดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจแล้วนะ
เออห้าแสนห้าแสน งั้นฉันคิดแค่ห้าแสนพอโอเคป่ะ
อืม ห้าแสน
ครับเอาไปเลยนี่ นี่ครับ ให้ทั้งแผง โห โชคดีอะไรขนาดนี้วะ โง่
แกสิ โง่
กลับดีกว่า
สวัสดีครับลูกค้า ลูกค้าสนใจรถคันไหนดีครับ
คันนี้แหละ
ได้เลยครับ ลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าสินเชื่อดีครับ
โอ้โห รวยยังเสียโอ๊ตจ่ายเงินสดอยู่แล้ว อ่ะ
คุณ นี่มันเงินปลอมนี่ คุณจะเล่นตลกอะไรเนี่ย
เงินปลอม เฮ้ย เงินปลอมหมดเลยเหรอวะ
ไป ไปกับผม
พี่พี่จะพาผมไปไหน
ผมก็จะพาคุณไปโรงพักกันสิ คุณไม่รู้เหรอ ใช้เงินปลอมอ่ะ มันผิดกฎหมาย
พี่ครับพี่ครับปล่อยผมไปเถอะผมไม่รู้จริงว่านี่เป็นเงินปลอมผมโดนโกงมาเหมือนกัน
คุณไม่ต้องพูด ทรงอย่างคุณนี่แหละ ชอบโกงคนอื่น
ไป คุณครับ ปล่อยไปเถอะพี่พี่ครับ
โกงคนอื่นดีนัก จุดจบก็ไม่พ้นตำรวจหรอก โชคดีนะ